มื้อนี้สาวนครพนมสิพามาต้มเครื่องในงัวเด้อจ้า เอาตะไคร้ใบมะกรูดลงก่อนเด้อจ้า แล้วก็คันอยากให้มันเปื่อยไวก็เอามะฮุ่งใส่ เอาเกลือใส่ก่อนเด้อจ้า เอาเกลือใส่แล้วก็เอาผงนัว เอาผงชูรสใส่ รสดีเด้อจ้า อันนี้เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตอนล้างเครื่องในเด้อจ้า บัดนี้ มีคันแทนา แล้วก็มีไส้ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วเด้อจ้า อันนี้เพิ่นต้มมาแล้วเด้อจ้า เฮาเอามาต้มอีกรอบนึง ต้มให้มันไปเปื่อยเด้อจ้า กรองซะก่อนเด้อ มันจะบ่มีขี้เหงื่อ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาน้ำเพียใส่จักหน่อยเด้อจ้ะ มาใส่อันเครื่องในลงเด้อจ้ะบัดนี้ มีไส้นำเด้อจ้ะนี่ ต้มจะประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งพุ้นละจ้ะ แล้วจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไป เปื่อยแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้า บัดนี้ ปิดกัน เดี๋ยวบ่ต้องเอาหลายขนาด
เอาเลยแม่
พี่ถ่ายพี่ เด้อจ้า ใส่เด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง
คันเทนาเด้อนี่
อันนี้เราซอยผักหอมด้วยครับบัดนี้ เราสิเฮ็ดแจ่วบัดนี้ แจ่วเพี้ยขมๆ อันนี้ถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดแจ่วเด้อครับบัดนี้
นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง หั่นแล้วเลยเด้อจ้า บัดนี้เฮาสิมาเฮ็ดแจ่วเพี้ยขมๆ เด้อจ้า เบิ่ง บีเด้อจ้านี่ อันนี้ขี้เพี้ยเฮาต้มเด้อจ้า พริกพริก
ยามใดอย่ามายามบ่ได้ก็คายออกมา
ข้าวคั่วเด้อจ้ะ ชูรสเด้อจ้ะนี่ สาวนครสนับปลาแดกจักหน่อยเด้อจ้ะ บีเด้อนี่
สด สด
ใส่จักหน่อยแล้วจะขมๆ เอาขั้นตอนสุดท้ายเฮาหอมใส่ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อจ้ะ ซิมบัดนี้ แซ่บๆ มาจ้า แซ่บๆ นำกัน มาสิ สาวนครพนมสิซิมให้เบิ่ง มาจ้า พ่อแม่พี่น้อง โอ้ แซ่บขนาด เดี๋ยวค่ะแม่น เด้อจ้า แล้วเดี๋ยวสาวนครพนมสิไปกินแล้วเด้อบัดนี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องไปกินนำกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวนครพนมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ